ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่มีมาตั้งแต่ครั้งอดีต
จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรี จัดงานประเพณีบุญสงกู่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ สืบสานมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่น เย็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โบราณสถานปรางกู่ หมู่ที่ เก้า ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดงานประเพณีบุญสงกู่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยมีนายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอธวัชบุรี และพี่น้องประชาชนเข้าร่วม ประเพณีบุญสงกู่ ถือเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เชื่อว่า เจ้าพ่อปรางกู่ ผู้คุ้มครองโบราณสถาน จะประทานพรให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง และปลอดภัยในการดำเนินชีวิต ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับปรางกู่ เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรขอมโบราณ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก่อสร้างด้วยหินศิลาแลง ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ชาวบ้านได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ภายในปรางประธาน เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะ จนสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมบวงสรวงถวายเครื่องสักการะองค์ปรางกู่ พิธีสรงน้ำองค์ปรางกู่ การรำบวงสรวง การแสดงแสงสีเสียง ประวัติปรางกู่ การประกวดธิดาปรางกู่ รวมถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปและอาหารพื้นถิ่น โดยได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเป็นอย่างดี